ม้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เป็นสัตว์ฝูงและเหยื่อที่มีมายาวนานหลายพันปี พฤติกรรมของพวกมันสะท้อนถึงวิวัฒนาการในการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่รอด และความต้องการทางสังคม คือสัญชาตญาณการอยู่รอดในฐานะเหยื่อ มีปฏิกิริยาหลักคือการหนีเมื่อเผชิญภัยคุกคาม มีประสาทสัมผัสที่ไวมาก โดยเฉพาะการได้ยินและการมองเห็นแบบเกือบ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อเป็นสัตว์เฝ้าระวัง การตื่นตระหนกง่ายเป็นพฤติกรรมปกติที่เชื่อมโยงโดยตรงกับความต้องการอยู่รอด พฤติกรรมทางสังคมและการสื่อสาร เป็นสัตว์สังคมที่ต้องอยู่ร่วมกันเป็นฝูง เพื่อความปลอดภัยและลดความเครียด ในฝูงมีลำดับชั้นที่ชัดเจน เพื่อกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงทรัพยากร แสดงความผูกพันผ่านการเกาตัวให้กันและกัน ซึ่งบ่งบอกถึงความไว้ใจ สื่อสารด้วยภาษาท่าทางเป็นหลัก หูไปข้างหน้า สนใจหรือผ่อนคลาย หูแนบไปด้านหลัง สัญญาณเตือนความหงุดหงิดหรือความโกรธ พฤติกรรมการกินและการพักผ่อนตามธรรมชาติ ถูกออกแบบมาให้กินหญ้าครั้งละน้อยๆ เกือบตลอดเวลา สิบหกถึงยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน สามารถยืนหลับเพื่อเตรียมพร้อมในการหนี แต่ก็ต้องนอนราบเพื่อเข้าสู่ช่วงหลับลึก หรือ อาร์ อี เอ็ม Sleep ซึ่งจำเป็นต่อสุขภาพจิต สรุปโดยย่อที่สุด ม้ามีสัญชาตญาณการหนีอย่างรวดเร็ว มีความต้องการทางสังคมสูง และใช้ภาษาท่าทางในการสื่อสาร ซึ่งทำให้ควรกินหญ้าครั้งละน้อยๆ เกือบตลอดเวลา พร้อมทั้งต้องได้นอนราบเพื่อหลับลึก